รวมรถยี่ห้อจีนยังลดราคากระหน่ำไม่เลิก มีหลายรุ่นแบบสุดๆเลย วันนี้มีรุ่นไหนบ้างไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของราคานะครับ วันนี้จะพามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของราคารถที่เป็นฟากฝั่งยี่ห้อจีนนะฮะ ณ ปัจจุบันเนี่ยมีการปรับลดราคาลงมาอย่างต่อเนื่องหลายรุ่นนะครับ วันนี้มียี่ห้อไหนบ้างจะค่อยไล่เรียงแต่ละรุ่นเลยนะครับ เริ่มต้นจากที่รุ่นแรกนะฮะ ใหม่ล่าสุดตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ เอ็ม จี เอ็ม จี เนี่ยเขาจะลดราคานะครับ ก่อนหน้านี้นะจะเป็น เอ็ม จี โฟร์ อี วี ตัวที่เป็นสีส้มเนี่ย ตัวที่เป็นผลิตไทยนะครับ อ่า ตัวนั้นน่ะเดิมทีราคาที่ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ ปรับราคาลงมาเหลือเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่นี่เป็นเฉพาะสีส้มเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตนเป็นตัวผลิตไทยนะฮะ แต่ว่าก็แถมของแถมมาเพียบเลยนะฮะ ก็ถือว่าโอเค แล้วทีนี้ล่าสุดวันนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกครับ เขาปรับลดราคาตัวที่เป็นตัวท็อปสูงสุดของเขา ก็คือตัว เอ็ม จี โฟร์ X Power ตัว เอ็ม จี โฟร์ ตัว X Power นี้นะฮะ เดิมที หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ปรับราคาลงมาเหลือเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ เพื่อนๆสมาชิก โอ้โห ถือว่าราคานี้ถูกแบบมากๆเลยนะครับ เอ็ม จี โฟร์ X Power นะฮะ ถามว่าทำไมกันณ์ เรสซิ่งถึงบอกว่าถูกขนาดนั้นนะครับ เพราะตัวเนี้ยมหาโหดเลยนะฮะ เพราะ เอ็ม จี โฟร์ X Power เนี่ย มอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับ เพื่อนๆสมาชิก แรงม้ามากถึง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตร โอ้โห แรงม้า สี่ร้อย กว่าแรงม้านะฮะ ใส่ปีกบินแทบได้เลยว่าอย่างนั้นนะครับ แบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ อยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะฮะ ถือว่าเป็นรถตัวท็อปสูงสุดของ เอ็ม จี โฟร์ ถ้าเปรียบเทียบราคาเปิดตัว หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท ปรับลงมาเหลือเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่น เท่านั้น มองมุมไหนกันน่าเล่นจริงๆนะครับ แปดแสน กว่าบาทนะครับ ตีซะว่า เก้าแสน มีทอนพันหนึ่งนะฮะ แต่ได้ สี่ร้อย กว่าแรงม้าเนี่ยยังไงก็คุ้ม สำหรับ เอ็ม จี โฟร์ ตัวนี้นะครับ หลายท่านบ่นๆว่าอยากได้นะครับ ตอนนี้ปรับลดราคาลงมาแล้วนะฮะ สามารถจะดูได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศได้เลยนะครับ น่าเล่นแบบขั้นสุดเลย ที่มาดูรุ่นถัดมานะครับ ยี่ห้อถัดมาก็คือ วูหลิงบิงโก วูหลิงบิงโกนะฮะ ณ ปัจจุบันก็มีการปรับลดราคาลงมาเหมือนกันนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ ราคาเดิมทีถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ ราคาที่ สี่แสนเก้าพัน บาทแต่ตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย ปรับราคาลงมานะครับ เหลือเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวท็อปสูงสุดของเขานะครับ เดิมทีราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปรับราคาลงมาเหลือเพียงแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห เนี่ยบอกว่าราคานี่น่าสนใจแบบสุดๆจริงๆนะครับ วูหลิงบิงโกนะครับรถขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าเล็กมากนะไซส์ผมว่าอยู่ขนาดพอดีพอดีนะครับขับในเมืองเนี่ยได้สบายเลยนะครับวูหลิงบิงโกนะครับต้องบอกว่าสร้างปรากฏการณ์ที่ดีแบบมากๆนะครับเพราะว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมปีหกเจ็ดคือปีนี้แหละครับกรกฎาคมเนี่ยเขาเปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับมีสโลแกนด้วยนะราคาดีมีอนาคตไม่ติดดอยแน่นอนนะฮะโอ้โหแต่ตอนนี้ปรับลดราคาลงมาโดนแซวแน่นอนนะครับสำหรับวูหลิงบิงโกทีนี้มาดูยี่ห้อถัดมานะครับยี่ห้อถัดมาเพิ่งปรับลดราคาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็คือ Maxus เซเว่น นะครับหรือว่า Maxus เจ็ด นั่นเองนะครับราคาเนี่ยเดิมทีนะฮะเปิดตัวที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้ปรับลดราคาลงมาเหลืออยู่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับหรือว่าตีซะว่าล้านหกมีทอนหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่าได้ตัวเลขนะครับเพื่อนๆสมาชิกแหมก็ต้องบอกว่าล้านห้าเท่านั้นราคาน่าซื้อจริงๆนะครับหลายคนบอกว่านะฮะถ้าเปิดราคานี้ตั้งแต่แรกเนี่ยโอ้โหยอดขายระเบิดเถิดเทิงแน่นอนนะครับถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะครับเป็นรถตู้ อี วี นะฮะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็น เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งนั่งยังไงก็สบายขับยังไงก็สบายนะครับชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันราคานี้โอ้โหหลายคนบอกถ้าเปิดแต่แรกราคานี้ตลาดแตกแน่นอนนะครับสำหรับ เอ็ม จี Maxus เจ็ด คันนี้นะครับสามารถจะดูได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับขออนุญาตย้อนความไปสักนิดนึงแล้วกันนะครับก่อนหน้านี้นะมีรถที่ปรับลดราคาลงมานะฮะขออนุญาตทวนสักนิดนึงก็มี Ora Good Cat นะครับ Ora Good Cat นี่ปรับลดราคาลงมาแบบโหดเลยนะครับตัวเริ่มต้นนะครับ Good Cat Pro เนี่ยเดิมที เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตอนนี้ยังมีอยู่นะครับราคาเหลือเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับตีซะว่า หกแสน มีทอนพันหนึ่งนะฮะแต่ราคานี้ถือว่าน่าเล่นสุดๆอยู่แล้วนะครับตัวรองท็อปของเขาเดิมที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปรับราคาลงมาเหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนตัวท็อปสูงสุดเป็นตัว จี ที นะครับราคาเดิมทีนะ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโอ้โหราคานี้เนี่ยน่าสนใจแบบสุดๆจริงๆนะครับเดี๋ยวกันซิ่งขออนุญาตเปรียบเทียบสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับตัว Ora Good Cat ตัวที่เป็น จี ที นะครับตอนนี้ปรับลดราคาเหลือ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าเปรียบเทียบกันโดยตรงเลยนะเพื่อนๆสมาชิกครับเปรียบเทียบกันได้แน่นอนก็คือ เอ็ม จี นะครับตัว เอ็ม จี X Power เนี่ยตอนนี้ราคา แปดแสน เท่ากันนะครับแต่ว่าห่างกันแค่เศษๆนะครับทางด้านของ X Power แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแตกต่างกันอยู่หลักหมื่นนะฮะแล้วแต่เพื่อนสมาชิกชอบแล้วกันนะครับเพราะไซส์ขนาดเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันนะครับและถือว่าเป็นตัวท็อปสูงสุดตัวสปอร์ตของแต่ละยี่ห้อเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูยี่ห้อถัดมานะฮะยี่ห้อถัดมาก็คือฉางอันลูมินฉางอันลูมินนะปัจจุบันยังพอจะมีอยู่นะฮะเพื่อนๆสมาชิกถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเดิมทีนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมีการปรับแคมเปญใหม่นะครับเขาไม่ได้ใช้คำว่าลดราคานะเขาใช้คำว่ามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับเป็นส่วนลดของแจกของแถมเมื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับปรับให้ราคาเนี่ยเหลือเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะส่วนตัวท็อปสูงสุดของเขาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทั้ง สอง ตัวนี้แตกต่างกันที่การชาร์จนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกนะฮะไม่สนใจว่าต้องขับรถไปชาร์จที่อื่นนะครับ ชาร์จที่บ้านอย่างเดียวก็พอนะครับอ่าก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น แต่ถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกนะครับออกนอกบ้านบ่อยๆอยากไปชาร์จที่อื่นบ้างนะครับก็ต้องเป็นตัวท็อปนะครับเพราะชาร์จได้ทุกที่นะครับ สามแสนเก้าหมื่น อ่าสำหรับทางด้านของฉางอันลูมินเนี่ยรูปร่างหน้าตานี่ถือว่าดูดีดูเท่อยู่แล้วนะครับซื้อมาขับนี่สบายแน่นอนนะครับ และก็แถมให้อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือฉางอันดีพอ เอส ศูนย์ เจ็ด อ่าสำหรับฉางอันดีพอ เอส ศูนย์ เจ็ด ณปัจจุบันน่าจะยังพอมีเหลืออยู่นะฮะเพื่อนๆสมาชิกครับ เดิมที หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ตอนนี้นะปรับลดลงไปนะฮะเขาไม่ได้บอกว่าลดราคานะครับเขามีแคมเปญพิเศษนะครับอาจจะคืนนั่นคืนนี่หรืออาจจะแถมนั่นแถมนี่ไปนะครับทำให้มูลค่าของ ดีพอ เอส ศูนย์ เจ็ด เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาทเพื่อนสมาชิกโอ้โหถือว่าราคาดีจริงๆ แล้วก็ตัวท็อปของเขานะครับราคาเดิมที หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตีซะว่าล้านห้ามีทอนพันหนึ่งณปัจจุบันปรับลงมาเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับฉางอันดีพอ เอส ศูนย์ เจ็ด เนี่ยกระซิ่งมองว่าเป็นรถที่สวยมากนะครับและราคาขนาดนี้นะใน segment ใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็น่าซื้อจริงๆนะครับอ่ะทีนี้มาแถมให้อีกสักรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ลดราคานะผู้สมาชิกแต่ว่าเพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดนะครับก็คือจุนเหยานะครับ เจ วาย Air เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับราคาเนี่ยเปิดมานี่อ้าปากค้างกันเป็นแถบเลยนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนสมาชิกครับถูกมาก เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับและส่วนตัวท็อปของเขานะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งราคาประมาณนี้กันที่มองว่าโหถือว่าราคาถูกมาก เอาจริงถูกกว่ารถน้ำมันด้วยซ้ำนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ segment เดียวกันนะ อันนี้ได้รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ยี่ห้อเราอาจจะยังไม่คุ้นหูเท่านั้นเองนะครับเจอกันแน่งาน Motor Expo ปีนี้นะฮะมีแต่ลดราคาถูกๆทั้งนั้น อันนี้เป็นภาคสองนะครับของการลดราคานะครับแต่กระซิ่งยังไม่แน่ใจนะว่าช่วงนี้ยังเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับจะถึงของงาน Motor Expo เนี่ยจะมีรุ่นไหนปรับราคาลงมาไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีรุ่นไหนปรับราคาเพิ่มจากนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกก็ยังเดินงานกันแบบสนุกแน่นอนนะฮะเพราะราคารถมีแต่ถูกๆทั้งนั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ